สวัสดีครับ วันนี้ครัวทำกินเราก็จะมาทำเมนูกุ้งผัดพริกเกลือนะครับ ส่วนผสมก็มีดังนี้เลยครับ กุ้งก็ผ่าหลังนะครับ เอาไส้ออก ตัดหนวด ตัดขาออก ตัดแหลมๆตรงหัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้กินง่าย กระเทียมสับสามช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอยสองช้อนโต๊ะ พริกซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำตาล เกลือ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลยนะครับ เราก็จะมาผัดกุ้งผัดพริกเกลือกันนะครับ เริ่มด้วยใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เปิดไฟอ่อน แล้วก็จะมาเจียวกระเทียมกันก่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ก็ใส่กุ้งลงได้เลย ตามด้วยพริกซอยนะ จากนั้นก็เร่งเป็นไฟกลางเลยนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ากุ้งจะเริ่มสุก พลิกกุ้งไปมาให้กุ้งสุกทั่วกันนะครับ กลิ่นเริ่มหอมนะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ผัดกุ้งแค่พอสุกนะครับ ถ้าสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยนะครับ กุ้งจะแห้งกระด้าง ครับ กุ้งเริ่มสุกแล้วใส่เครื่องปรุงได้เลย เกลือสองช้อนชา น้ำตาลทรายสองช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องเคลือบตัวกุ้งเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยนะครับ ผัดคลุกให้ทั่วแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจัดจานกันนะครับ สำหรับกุ้งผัดพริกเกลือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หอมน่ากินมากเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย และจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไป ขอบคุณครับ